รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เปิดข่าวเด็ด TV Online วันนี้ จะพาท่านผู้ชมไปที่ วัดโบสถ์ตำบลบางกระบืออำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี นำพุทธศาสนิกชน เวียนเทียนเนื่องในวันมาฆบูชา รอบหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อเวลา สิบแปดจุดศูนย์ น.พระราชวรเมธาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี ฝ่ายธรรมยุตเจ้าวาดวัดโบสถ์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และนายภาสกรบุญยรักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานฝ่ายฆราวาส นำพุทธศาสนิกชนจังหวัดปทุมธานี ร่วมพิธีเวียนเทียนรอบหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เนื่องในวันมาฆบูชาโดยมี นางบุษบาบุญยรักษ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานี นายคมสัน ญาณวัฒนา รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี นางสาววัชรินทร์มิ่งขวัญรุ่งเรืองหัวหน้าสำนักงานจังหวัดปทุมธานี นายบุญเชิดกิตติธรางกูล ผู้อำนวยงานสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดปทุมธานี นางลักษมาธีราเกตวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานีหัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก เพื่อส่งเสริมและเผยแพร่พุทธศาสนา สืบทอดวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม และจรรโลงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไป สารัตน์แก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี